Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดย
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆกับสามพิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเลนเสียงดีเอวพริ้วดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซน สายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อน ลักษิกาสาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยในชีพจรลงพุง
อร่อยลงล็อก ลงตัวที่สูตร มอคโคนาทรีโอ Rich and Smooth
ขอต้อนรับพี่ใบเตยสุธีวันครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปอสวัสดีค่ะแฟนๆรายการ
สวัสดีครับพี่ใบเตย
อืม
นี่เนื้อแบบสุกแบบกึ่งสุกกึ่งดิบมีเดียมแรไม่แต่มันก็ต้องจริงๆคนจะกินมันก็กินให้อร่อยเนาะ
อืม แค่นี้เหรอ ต้องไปแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เลย
ปรึม วิ่ง โรยเกลืออร่อยมากนุ่ม เบาๆหอม
เขามีเขามีถามสัมภาษณ์ด้วยเหรอคะ
เนี่ยสัมภาษณ์
<laughs> นึกว่ากินอย่างเดียว
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ชิวๆรายการกินมันก็ต้องกินจริงใช่ไหม
กรอบมากเลยได้ยินเสียงกรอบทอดสดใหม่ๆเลยนะคะอุ๊ยอันนี้คือมือสั่นหรือว่าอะไร
กรอบ หิว รู้สึกย้อนวัยเหมือนตอนเราเรียนมหาลัย
ใช
เนาะ
่
เดี๋ยวเราจะตีไข่กันนะครับ เราจะทำประมาณ สองถึงสาม ชั้นนะครับ
ร่อนร่อนร่อน
ปวดหลัง สวัสดีครับกลับมาอยู่กับชีพจรลงพุงอีกครั้งนะครับผมวันหยุดแบบนี้พาไปเปิดของอร่อยจานเด็ดต่างๆนะครับและแน่นอนครับผมเข้าเรื่องเลยวันนี้เนี่ยมีตัวแม่แห่งวงการบันเทิงเลยนะคือเขาจะเป็นแบบนักร้องสายแซบนะครับผมเขามีท่าแบบ แบบว่าท่าแบบ ไปที่ไหนนะครับผมแซบตลอดกาลไม่เคยเปลี่ยนแต่ผมเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักตัวตนเขาแล้วจริงๆเขาไม่ได้แซบเหมือนแบบภาพที่ออกไปนะครับเขาเขาเป็นคนที่น่าเอ็นดูมากเดี๋ยววันนี้ขอต้อนรับพี่ใบเตยสุธีวันครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปอสวัสดีค่ะแฟนๆรายการ
สวัสดีครับพี่ใบเตย
ใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาร์สยาม นักร้องสาวที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็แซ่บไม่มีเปลี่ยน เรียกว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมอีกคนของวงการพ่วงมาด้วยตำแหน่งคุณแม่ของน้องเวทมนต์วันนี้ขอพาปอนและชีพจรลงพุงไปเปิดวาร์ปย่านหลังสวน ใบเตยกระซิบบอกมาว่าเด็ดสุดๆ ตามไปกันเลยครับ
คือความจริงไม่ได้เรียบร้อยนะถ้าถอดเนี่ยแต่ว่าเราต้องแบบปิดไว้เดี๋ยวกล้องเขาแบบ on air ไม่ได้เออต้องได้
เออ
on นะคะจะเซ็นเซอร์อะไรก็ไม่ได้นะคะ
<laughs> บอกไว้ก่อนเลยนะครับคือปกติภาพที่ทุกคนเห็นก็จะแบบแซ่บแต่ว่าผมไปรู้จักตัวตนของเขาจริงๆ <laughs> คือไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ
คือใสๆตามคนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำ
ตามคนไม่ทันไม่แบบเป็นคนแบบเออเอออองอองนะคะแล้วก็
<laughs> ไม่สิเราเราเรียกว่าเป็นคนแบบไม่มีพิษมีภัยแล้วกัน
<laughs> ขอบคุณมากเลยที่น้องปอใช้คำนี้คือคือเอาจริงๆอ่ะทุกคนเวลาเจอตัวจริงพี่เตยอ่ะจะอึ้งจะงงว่าอ้าวทำไม ไม่เหมือนกับในทีวีเลยชีวิตจริงจะเป็นคนสงบ
เรียบร้อย อ่า
พูดน้อยค่ะ
น่ารักครับน่ารักแล้ววันนี้ก็เลยชวนมาเปิดจานเด็ดคนดังแต่ก่อนอื่นให้เปรียบตัวเองเป็นเมนูก่อนดีกว่าถ้าคิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งเมนูคิดว่าจะเป็นอะไร
อ๋ อตำมะขามปูปลาร้าค่ะ <laughs> ใช่มะขามอ่อนด้วยนะ
ผมต้องเป็นตำมะขาม เออทำไมอ่ะทำไมถึง
ชอบกินมากไงชอบกินมากรู้สึกว่า
อ่าเป็นเมนูที่ชอบ
ตัวมะขามเองเปรี้ยวอยู่แล้วแต่แบบว่าพอเรามาตำอ่ะใส่ปลาร้าใส่ปูอ่ะมันก็ยิ่งแซ่บ
อ๋อไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อยมากอร่อยมากนี่สั่งกินทุกคืนค่ะ
เหรอ อืม <laughs> วันนี้เนี่ยให้พาแบบพามากินอาหารสองร้านที่เลือกเนี่ยจะเป็นร้านสไตล์ไหนบ้าง
ส่วนตัวเนี่ยชอบก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่พอชอบทานเนื้อค่ะเป็นสายเนื้อ
อ่า
อื มใช่ค่ะก็เลย
วันนี้ที่พามาจะมีเนื้อหรือเปล่าที่ร้านนี้
แน่นอนที่สุดแล้วเนื้อเขาคือแบบเป็นเนื้อแบบพรีเมียมเป็นเนื้อชั้นดีเป็นเนื้อที่แบบว่าเขาเรียกว่ากินแล้วแบบจุยซี่ละลายในปากเป็นเนื้อที่แบบสายเนื้อต้องกินอ่ะ
อืมน้ำลายไหล
อืม
โอเคอยากไปกินแล้วครับผมร้านแรกนี่เลยครับ
ป่ะ นี่เลยคะ
เทพนค่ รเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินด้านในกับพี่ใบเตยครับ นี่น่ากินมากกลิ่นคือแบบตลบอบอวนมากนะครับคือที่นี่เนี่ยมีทั้งที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นหม้อไฟรวมถึงข้าวด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วทุกอย่างก็คือเป็นเนื้อหมดเลย
คือ เนื้อดีด้วยนะเอาละเริ่มเลยพี่ใบเตย
เริ่มเลยนะ
เอาอะไรก่อนดี
ขออนุญาตนะคะหม้อไฟหม้อไฟ
นี่เลยเนาะหม้อไฟ ดูเนื้อเขาสิ
อืมแค่นี้พอไหม
หอมมากซุป
หอมมากใช่
ผมขอชิมซุปเขาหน่อยนะคือเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้นะครับสองแบบ
ใช่
ออกหวานๆมีความเป็นแบบสับปะรดแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเหมือนหอมพริกแห้งนี่เนื้อตุ๋นก็มีนะครับเป็นไง
อืมฉ่ำ
ร่อยไหมครับร่อยไหม
ที่มีสับปะรดนะคะอร่อยมากจะแบบหวานๆเข้มข้นเข้มข้นความกลมกล่อมของแบบพริกเม็ดเล็กๆอะดีมากเลยอะ
อืม
เนื้อนุ่มมากใครที่ชอบติดมันอะเนื้อนี้ตอบโจทย์เพราะเราเป็นคนชอบแบบติดมันนิดหน่อยกรึมกรึม
อืม
อืม
อืมเนื้อตุ๋นดีมากมาชิ้นหนาๆเลยแต่นุ่ม
อ่า
ซุปอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้ว
เขาไม่ใส่ผงชูรสเลยที่สำคัญ healthy ใส่
สบายใจเนาะ
healthy กินได้แบบไม่ต้องซีเรียส
และอันนี้นะครับเป็นน้ำตกดูดีมากโรยกระเทียมเจียวมาแบบจุกๆแล้วดูสีน้ำเขาเข้มข้นมาก
อืม อืม
นี่เนื้อแบบสุกแบบกึ่งสุกกึ่งดิบมีเดียมแร น้ำตกอร่อยมากอ่ะอืม
อร่อยใช่ไหมคะ
อืม เมนูสไตล์ไหนที่พี่เตยกินทุกวันแล้วไม่เบื่อ
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยน้ำตกจ้ะเพราะว่าน้ำใสเนี่ยก็จะให้ลูกสาวกินน้องเวทมนต์ใช่จ้ะน้ำตกก็จะเป็นเรา
อืม น้องไอ้มนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับเราเหรอ
ชอบค่ะชอบมากแล้วเราก็พยายามแบบว่าให้ลูกได้ทดลองกินผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยในนี้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาได้แบบพอมาอยู่ในก๋วยเตี๋ยวมีความต้มๆอะไรเงี้ยเขาก็จะกิน
อ่ามันมันก็เหมือน มีน้ำซุปอะไรมาช่วยแบบ
อืม ใช
ให้ร่สชาติมันเข้มข้นขึ้นอร่อยอ่ะ คือตอนที่พี่แมนมาเนี่ยพี่แมนเขาจะเป็นสายแบบพานั่งสมาธิ
อืม
พามูพาแบบดูเรื่องพระ
อืม อืม
แล้วอยู่กับคุณแม่ล่ะน้องเวทมนต์จะเป็นสไตล์ไหน
พาช็อปพากิน
แล้วจริงๆเขาชอบอยู่กับใครมากกว่ากันติดใครมากกว่าอย่างนี้
คุณแม่
เหรอ
ค่ะคือเขายังเด็กค่ะณวันนี้เด็กชอบเข้า
อืม
Pop Mart ค่ะเวทมนต์ชอบไปฮาร์เบอร์แลนด์ชอบืกินไอติมชอบนั่งกินแบบร้านของอร่อยกับแม่อะไรอย่างนี้โอ้
อ ม ครับ ก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่นะ
ใช่พี่แมนกับแม่ได้ contrast กันอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคนั่นแหละนี่คือจุดที่ลงตัวอืม
อืม จะได้มีสองแบบเนาะ
อืม
แล้วพ่อกับแม่ใครดุกว่ากันครับ
พ่อ
ตั้งแต่ลูกสาวนะน่าจะโอหรือเปล่า
อืม ตอนแรกก็คิดว่าอย่างนั้นแต่พอเอาเข้าจริงอะ ดุกว่าเราอะจริง
ซุปกลมกล่อมมากนะครับคือปรุงมาอย่างดี นี่เราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลย
ใช่
เติมน้ำจิ้มเข้าไปได้แล้วแต่ชอบว่าชอบแบบหวานหรือแบบเค็มเนาะ
อ้าวตากล้องอยากกินอะสิดูเลยอะน้ำลายไหลหมดแล้วเนี่ย
เนื้อดีหมดไม่มีแบบแข็งไม่มีเหนียวเลย
ใช่ นี่ต้องอย่างนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อของแท้ต้อง อย่างนี้
ร้านนี้เป็นร้านของเชฟต้นนะครับเชฟต้นฤดูนั่นเองก็หลายคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งของร้านเขาคือ
ใช่ ถูกต้อง
มาเป็นแนวแบบจานเดียวทานง่ายๆ แล้วก็รสชาติดีด้วย
ใช่ค่ะ
คุณแม่ฟินไหมครับ
สุดๆเห็นได้ชัดเป็นคนที่กินแล้วอ่ะเพื่อนจะบอกว่ากินแล้วแบบหมดสวย เพราะว่าจบสายกิน
ไม่แต่มันก็ต้องจริงๆคนจะกินมันก็กินให้อร่อยเนาะ
อืมก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันเหมือนแบบปิดท้ายอ่ะ
ทุกร้านก็จะต้องตบด้วยหนมถ้วย
เดี๋ยวให้ใบเตยกินไปเรื่อยๆก่อน
แบบกินได้ใช่ไหมโคตรจริงจังเลยเนาะ
เดี๋ยวผมปิด ได้ได้เลยเห็นไหมขนมถ้วยธรรมชาติจริงๆครับมีหญ้างอกออกมาด้วย <laughs> ไม่ใช่อ๋อเขาตกแต่งดูดีมากหน้ากะทิแบบ
น้องปออิ่มของคาวแล้วเหรอ
ยังยังผมแทรกก่อนแทรก
แล้วก่อนเหรอ
ผมกินสลับกันไปกันมา
ไม่เป็นไรอีกร้านหนึ่งมันเป็นขนม
อู
อ่า
้
อืม
หอมใบเตยมากครับ
อืม
มีกลิ่นใบเตยอยู่ใน
ใช่ไหมคะ
แบบ ปากด้วย
รสรสรส
หอมหวานกำลังดีหน้ากะทิอ่ะมีความเค็มมาตัดนิดนึง อร่อย
ต้องชิมละความจริงยังไม่อิ่มของคาวแล้วเนี่ยแค่นี้เหรอต้องไปแล้วเหรอไม่เลย โอเค ตกใจอ่ะ
พี่ใบเตยบอกว่าให้ฉันกินแค่นี้เหรอแล้วจะไปแล้ว
รายการนี้ไม่ถามอะไรแบบยาวนานๆกว่านี้หรอคะให้กินให้หมดเนี่ย อืมนมถ้วยนมถ้วยอร่อยค่ะไม่หวานมากด้วย
เนาะ อืม
อืม เชฟต้นจะต้องรักฉันเพราะกินจริงจังที่สุดนะคะ
อืม ดีเนาะ
เป็นคนกินชอบกินมากๆกินคือความสุขอันดับหนึ่งของพี่เตยเลยในชีวิตแต่ทำหาทำอาหารไม่เป็นนะ
อืม เหรอทำทำอาหารไม่เป็นเลยเหรอ
<laughs> ทำไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลย
เมนูที่แบบอ่ะพอทำได้มีอะไรบ้าง
พี่เตยทำ ไม่มี <laughs> ใช่
ฮะ ไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่มีไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยแม้แต่เปิดแก๊ส
อ๋อถึงว่า
น้องปอ
วันนั้น ในรายการหนึ่งเขาถามว่าไขกุญแจ ไขกุญแจเป็นไหมไม่ใช่แบบว่า
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เคยขายเลยเกิดมา
ไม่เคยไขกุญแจ แล้ว แล้วแข่งเกมนะแงะอยู่นั่นแหละเข้าเสียบไม่เข้าสักทีหนึ่งโอ้แต่ทีมเขาชนะนะอยู่ดีๆก็ชนะเฉยเลยงงว่า เอาเป็นว่าอิ่มอร่อยกันนะครับผมร้านแรกนะครับร้านเทพนครนะครับผมสาขาวิบหลังสวนนั่นเองก็คือเป็นตึกจอดรถในโครงการวิบได้เลยนะครับผมก็ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่
อร่อยค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มครับเบอร์โทร
ว้าว
ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หก เก้า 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 นั่นเองนะครับผมกับร้านเทพนครเดี๋ยวเรากินกันต่อครับแต่ว่าร้านต่อไป
จ้ะ
จะพาไปตบด้วยของหวานใช่ไหม
ใช่เรากินข้าวก็ต้องกินหวานถ้าไม่ของหวานก็ต้องต่อด้วยผลไม้
อ่าเหมือนปิดปิดจบ
ใช่ ใช่ปิดจบล้างปากถูกต้องจ้ะ
ล้างปาก แต่ว่าร้านต่อไปจะเป็นของหวานแบบไหนสักครู่เดียวกลับมาเจอกันกับชีพจรลงพุงครับ
สนับสนุนโดย เมกาเชฟ กล้าให้แต่สิ่งที่ดี
โอ้ทำคอนเทนต์กันหน่อยครับคุณผู้ชม่
ใช
มาร้านที่เป็นแบบขนมแล้วต้องถ่ายลงโซเชียล
แบบสาวๆ Gen Z
เชนซีเวอร์โอเค
มา
ทำคอนเทนต์เรียบร้อยนะครับก็ถึงเวลาลงมือกินนะครับที่นี่คือโอยัตสึนั่นเองเป็นร้านขนมสไตล์ญี่ปุ่นเนาะทุกอย่างเลยองค์ประกอบนำเข้าต่างๆจากญี่ปุ่นรวมถึงตัวมัทฉะด้วย
จากเมืองอูจิที่เป็นเมืองของมัทฉะที่ชื่อดังที่สุดในโลกนะคะ
ครับ ใช่นะครับใครชอบมัทฉะที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับที่เนี่ยที่เด่นๆก็จะมีคากิโกริ
ใช่ คากิโกริใช่ค่ะ
มีมัทฉะแล้วก็มี toast นะครับแล้วก็เป็นขนม
และ
snack ต่างๆอ๋อแล้วก็ลืมอันนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกของร้านนี้นะครับช็อกโกแลตออมเล็ตนะครับผมเป็นตัวชื่อดังของเขาซึ่งปกติเราต้องกินในร้านมิชลินของเขานะแต่ว่าอันเนี้ย
ว้าว ใช่
มาที่นี่ก็คือสั่งกินได้เลยวิธีกินคือยังไงครับพี่ใบเตย
มาที่นี่ toast ก็คือใส่กับถั่วแดงแล้วก็เนี่ย
ถั่วแดง เป็นโฟมเหรอ
ต้องชิมนะคะต้องกินก่อนนะคะ ตากล้องไม่ต้องน้ำลายไหลนะคะ
เขาบอกว่าให้โรยเกลือข้างๆ
โรยเกลือด้วยอย่างนี้เลยนะคะ
ตรงนี้ ไม่ลงไม่ลงขนมเลย
ไม่ลงขนมเลย อืม
นุ่มไหม
จุยซี่สุดๆเป็น toast ที่เนื้อข้างในเขาอะเหมือนชีสอะมากอร่อยมาก
ไม่เชื่อหรอกจนกว่าจะได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดให้ผู้ชายหน่อยนะคะ
โอ้ ปรึม วิ่ง โรยเกลืออร่อยมากนุ่ม เบาๆหอมโรยเกลือมันดีมากจริงๆอ่ะ
คือแบบ
โรยเกลือมันครบรสเลย
อืม
มันมีเค็มมาตัดแล้วมันพอดีมาก
ใช่
อืม อืมนี่ไงตัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับเราจะได้ทุก
กิน
layer หืมเบามาก บิงซูตัวน้ำแข็งเขาอะมันแบบนุ่มๆเนาะ
ใช่เป็นแบบ
แล้วหวานน้อยนะครับ มีความหอมตั้งแต่ไล่ขึ้นมาเป็นช็อกโกแลตเป็นแบบซอสแบบเบอร์รี่ของเขา ส่วนเมอแรงของเราเอาครีมข้างบนด้วยพี่เตย
เป็นคน เป็นคนชอบกินเมอแรง
เออ โอ้โอ้โอ้แล้วตรงกลางนะครับเขาจะมี
อร่อยมาก
เขาจะมีเป็นเหมือนถั่วแดงกับโมจิอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ
เมอแรงคือเลิศเลิศ
อืมคากิโกริเนี่ยเห็นหน้าตาคุณจะนึกไม่ออกว่ามันนุ่มแค่ไหนคุณต้องมาลองสายกินตัวจริงนะครับ
แต่กินเธอจริง
เป็นดาราที่
<laughs>
วิธีกินกับกับหน้าตาไม่เข้ากันนะครับตัวเล็กๆแค่นี้นะครับแต่กินเก่งมาก
เก่งมากชอบกินค่ะ
ช็อกโกแลตออมเล็ตนะครับผมอันนี้เป็นซอส coffee แล้วก็มีตัวครีมมาให้ด้วยอุ้ยมันมันมันนุ่มมากเดี๋ยวให้ดูไส้เขา
เป็นลาวาสุด
จริงขอจิ้มซอสนิดนึงเป็นครีมสดนะครับ
ๆเลิศมาเลิศมา ต่อ
เข้มข้นมากหืม
ที่สุด
ละมุนแล้วมันไม่หวานอะมันไม่หวานโดดอะมันเหมือนช็อกโกแลตเข้มข้นเกรดดีๆแล้วแบบเนาะ คากิโกริอีกอันนึงมาแล้วนะครับอันนี้เป็นโคอิชะคือจะเข้มกว่ามัทฉะ
คั่วเข้ม
double เข้าไปเลยนะครับใครที่เป็นสายแบบมัทฉะนี่จัดไปเลยตัวนี้
ใช่ ตอนนี้จัดเลย คือมีความเป็นมัทฉะของจริงแบบ double คั่วเข้มกับคั่วกลางคั่วใดๆมาผสมกันทุกคั่ว
หืมใครชอบมัทฉะนะ
ใช่เลยอ่ะ
ตายไปเลยอันนี้อร่อยมาก
ตายไปเลยจริง
นุ่มละมุนสดชื่นด้วย
คือจุดเด่นคือน้ำแข็งของเขาที่เป็นเกล็ดแบบเป็นเกล็ดแบบเส้นๆไม่ใช่เกล็ด
เบาๆเลยอ่ะ
กลมใช่เป็นเกล็ดเส้นๆเบาๆนะคะ ใช่เลยนี่จะบอกว่าข้างในน้องปอมียูสุด้วยนะ
แล้วพอกัดยูสุเข้าไปมันจะเพิ่มความสดชื่นมาตัดเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อืมซึ่งยูสุกับมัทฉะเข้ากันได้ดีอยู่แล้ว
แล้วก็น้ำตาลทรายแดงเนี่ยทำให้ความเข้มของมัทฉะน้อยลงดีอ่ะ
มาตัดรสกันดี
ดีมากเลย
พี่ใบเตยไม่ทำอะไรเลยนะครับกินอย่างเดียวเลย
<laughs> เขามีเขามีถามสัมภาษณ์ด้วยเหรอคะ
เรื่องมาก
<laughs> นึกว่ากินอย่างเดียว
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ชิวๆรายการกินมันก็ต้องกินจริงใช่ไหม แล้วกินแบบเก่งแบบเนี้ยดูแลหุ่นดูแลรูปร่างไงพี่ใบเตย
ไม่มี จะกินให้แบบเยอะๆสุดๆอย่างเงี้ย ก่อนหกโมงเย็น
อืมกลางคืน
พอหลังหกโมงเย็นเนี่ยจะไม่กินอะไรละคือจะทำ ไอ เอฟ
ไม่จริงอ่ะวันนั้นชวนกินส้มตำหน้าสตูอยู่เลยสองทุ่ม
เออใช่ว่ะใช่ แต่ติ้งต่างว่าสมมติว่าสมมติว่าถ้ามีวันที่ต้องกินจริงๆอ่ะเราก็จะ
แต่ส่วนใหญ่
just แค่ส้มตำอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่
อ่าที่ไม่ได้ข้าวเป็นแป้ง
ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันถูกต้อง
คุณเต๋า คุณผู้ชมจริงๆหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบก่อนหน้านี้เดี๋ยวให้ดูปิ้งแบบนี้ด้วยความที่น้องเป็นน้ำแข็งที่ละมุนละไมมากคากิโกริเขานะครับบอบบางแต่ว่ารสชาตินิ่มนวลนะครับเสาวรส
ใช่
passion fruit นะครับแล้วก็มีไส้มะม่วงมีมะม่วงด้านในด้วยนะครับ นี่
นี่ เปรี้ยวฉ่ำไม่เลี่ยน อันนี้เป็นตัวที่แบบสดชื่นจริงๆ เป็นตัวแบบว่าเพิ่มความจี๊ดจ๊าดให้ชีวิตสุดๆ ก็คือตื่น
อืม
เนาะ
พอไปเจอมะม่วงหวานๆข้างในอ่ะ
ก็จะต้องมีข้าวเหนียว
เออ
ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ดีมาก
แล้วข้างบนจะเป็นชีสนะครับหอมๆเยิ้มๆแล้ว
ๆใช่
burn ไฟมา
มีความไม่ไหม้ มีความรมควัน
กินเก่งมากอ่ะ
อืม อร่อยมาก ก็คือเราแบบเละเทะมากเลยอ่ะ
เห็นได้ชัดว่าเรากินจริงกินจังนะครับ
เหมือนแข่งกิน ตอนพี่แมน พี่แมนกินเก่งไหมน้องปอ ไม่เนาะไม่เลยอีผัว
ไม่ค่อย พี่แมนกินไม่เก่งเท่า
อีผัวไม่ได้เรื่องค่ะ
เท่าภรรยาภรรยากินเก่งกว่าเยอะ
เรื่องใช่
คากิโกรินะครับหรือว่าตัวที่เป็นน้ำแข็งต่างๆเขาเนี่ยมีหลายรสชาติอยากให้มาลองนะครับมากันหลายๆคนจะได้สั่งหลายๆเมนูนะครับผม่
ใช
ที่โอยัตสึเนี่ย Black Forest บิงซูครบรอบหนึ่งปีมีให้กินที่นี่เท่านั้นนะครับผมที่ชั้น G โครงการเวลาสินธรวิลเลจถนนหลังสวนเปิดทุกวันครับ สิบโมงครึ่งถึงห้าทุ่มย้ำเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับผม นี่เห็นไหมไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยมานั่งเป็นแขกรับเชิญก็คือไม่ตอบไม่อะไรหืออือเป็นการยืนยันว่า
รายการนี้รับพิธีกรคู่อีกคนนะคะ ผู้หญิงอีกคนได้ไหม
อ่าไม่น่าจะเรียกว่าพิธีกรคู่ครับน่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนที่มานั่งเล่นด้วยเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณแม่เขากินไปก่อนนะครับผมตอนนี้ไปเจอกับไข่มุกแล้วก็อ้อนจะพาไปกินร้านอะไรอร่อยๆสักครู่เดียวกลับมาเจอกันกับกินฟรียกโต๊ะ
<laughs> ไข่มุกกับอ้อนคือใครอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้จักก็ได้ เป็นอีกช่วงหนึ่งเป็นอีกช่วงหนึ่งอยากรู้ซะด้วยไม่เคยมีแขกรับเชิญคนไหนถามเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะไปเจอกับไข่มุกแล้วก็อ้อนเลยครับคุณผู้ชม